ที่จริง ๆ แล้วพัดลมเนี่ยนะครับจะติดด้านข้างตรงนี้นะครับ แล้วก็ห้องแต่งตัวห้อง control แล้วก็ห้องน้ำนะครับ ส่วนในห้องน้ำและห้อง control ห้องแต่งตัวนั้นติดถูกต้องแล้วนะครับ ท่านปลัดบอกว่าไอ้พวกเอามาทำเนี่ยนะครับ ยังไม่ได้มาถามช่างคุมงานเลยครับ มาถึงก็มาติดติดติดเลยนะครับ ก็ต้องได้รื้อทำใหม่นะครับ ต้องได้รื้อทำใหม่ที่จริงที่จะ
ร่วมกันทั้งหมด อันผู้นี้สร้างค่าสีบ่
เขาจะติดตรงไหนปกติในโครงการจริง อ๋อจะติดด้านใน แต่ทำไมจึงไปอยู่ด้านนอก
ด้านนอกนี่มันคือผู้รับเหมาสร้างนั่นมาเมืองมานี่มันติดผิดผมเข่งอันพวกกันสร้างผู้งานตั้งมือเช้านี่
หอประชุมนี้มันงบประมาณเท่าไหร่ครับท่านปลัด
จำไม่ได้ ธนิบาต
เออ
มานี่พ่อเล่าไปประชุมธนิบาตเล่ากับว่าในแท่งหนังสือ
แต่ว่าเขาเอามาก่อน
มานี่เขามาแล้วเขาก็ติดเลยเดี๋ยวนี้สร้างมาเบิ้งผมเบิ้งหนึ่งตั้มนี่ผมเลยว่าสูไปเบิ้งสูไปแก้เด้อ
แล้ว เออ
มานี่ เขาก็สิแก้ครับ
เออ
มานี่คนมาถ่ายรูปก่อนมัน
เอองานก็ยังไม่ได้มอบยังไม่ได้นำเขาเพิ่งนำเข้าวัสดุ
คือขอ ครับคือขอเท็จจริงแล้วนะ
เออ ครับ
โดยวิสัย คือในอันแบบมันไม่ได้ระบุว่าติดหม่องไหน
ครับ
แบบมันไม่ระบุแต่มันระบุว่ามันมีพัดลมติดภายในอาคาร
จะ เออเออเออ
มานี่มันเป็นดุลพินิจของช่าง
ครับ
คุมงานที่สิบอกว่า
ครับ
ติดตรงไหนก็คือติดข้างในนี่จะติดตรงไหน
ครับ
แต่มันไม่ใช่ตรงนี้
เออ
แค่นั้นแหละ
คือ ช่างคุมงานก็ยังไม่ได้คุมพวกนี้เอามาติดก่อนเลย
ถูก
ช่างก็ยังมาบอกที่ยังไม่บอกอะไรให้เลย
ครับ
แต่ว่าผู้รับเหมาก็มาติดก่อนเลยยังไม่ได้ถามช่าง
ใช่ครับ ครับ
คุมงานให้เขามาดูอะไรต่างๆใช่ไหม
แม่นครับ
สุดท้ายก็คือต้อง
คือมันต้องลืมมันติดมันมีอะไรนี่ครับ
ไงมาครับท่านปลัดครับขั้นตอนนะครับ
คือ ผู้รับจ้าง
ครับ
จะต้องทำหนังสือไปถึงผู้ว่าจ้าง
ครับ
ขอนำเข้าวัสดุคำว่าวัสดุก็คือพัดลมนี่แหละ
ครับ
แล้ว นายกก็จะแจ้งให้คณะกรรมการตรวจรับงานจ้างกับช่างควบคุมงาน
ครับ
มาดู
ครับ
ว่าวัสดุที่เขานำมา มันถูกต้องไหม
ครับ
ถ้าถูกต้องเขาถึงจะอนุญาตให้ติดตั้ง
ครับ
ครับ
แต่นี่มันละขั้นตอนยังไงครับนี้
ก็เขาเอามาพอส่งหนังสือปุ๊บ
เออ
นายกก็ไม่อยู่เพราะว่าไปประชุม
ครับ
ยังไม่ได้
เกษียณหนังสือเลย
เกษียณหนังสือผู้รับจ้างเขารีบเขามารีบคือจะมาไหนทำไมยังไงล่ะ
เออ เออ
คือเห็นไปก่อนน่ะ
เออเขาเลยทำไปก่อน
ครับเขาทำไปก่อนแต่เขาไม่ได้ดูว่า
เออเออเออ
โดยวิสัยอ่ะมันก็ต้องติดข้างในครับคือในแบบอ่ะเขาไม่ได้บอกว่า
เออ ครับครับ
ติดตรงไหน
ติดในหรือนอกเออเออ
ติดตรงไหนแต่คำว่าติดตรงไหนคือโดยวิสัยมันต้องติดข้างใน
ครับครับให้ช่างเทศบาลมาดู
ช่างควบคุมงานกับกรรมการตรวจรับงานจ้างเนี่ยเขาจะมากำหนดจุดเพราะว่า
ช่างควบคุมงานมาดูอีก อ๋อ
ในแบบเนี่ยเขาบอกว่า เป็นหน้าที่ของช่างควบคุมงานจะเป็นผู้กำหนดจุดให้ติดแต่มันยังไม่ถึงขั้นตอนนั้นครับแต่เขามาติดก่อน
เออเออเออครับครับ อ๋อ ก็เรียกเข้ามาติดก่อน
เขามาติด
ก็จนให้รื้อวันไหนครับท่านปลัดจะสั่งให้รื้อวันไหน
รื้อแล้วครับรื้อแล้วพรุ่งนี้ก็
เราจะสั่งให้รื้อเลย
จะเขาจะติดใหม่ครับ
อ๋อครับผมครับ เอาขณะนี้ช่างก็มารื้อออกแล้วนะครับเพราะว่าติดผิดนะครับท่านปลัดมาบอกแล้วให้รื้อนะครับ